สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผม เฮียมาไขข้อข้องใจในส่วนตัว ส่วนหนึ่ง แล้วก็มีน้องๆ inbox เข้ามาใน YouTube ในเพจเนี่ย เยอะเหมือนกันในเรื่องของการตัดเส้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ต้องบอกก่อนว่าการตัดเส้นของGUNPLAเนี่ยก็คือใช้เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วใช้ PanelLine ก็คือว่าเป็น enamel สูตรน้ำอะไรเนี่ยแหละนะฮะในการตัดเส้นแล้วก็มีปากกาในการตัดเส้นนะฮะมีปากกาในการตัดเส้นก็คือว่าใช้อยู่ประมาณนี้ แต่วันนี้ดีกว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องการตัดเส้นก่อนประกอบหรือประกอบแล้วค่อยตัดเส้นเฮียเคยพูดไปนานแล้วล่ะ เรื่องนี้แต่คือว่ามันไม่ได้เจาะจง วันนี้เราจะมาเจาะจงดีกว่าว่าทำไมถึงได้ตัดเส้นก่อนประกอบ หรือประกอบก่อนตัดเส้นอันไหนมันจะดีกว่ากันวะ
เราจะเราจะได้รู้ว่าข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างของทั้งสองอันนี้
เออ เออ
ต่างกันยังไงอ่ะเรามาเริ่มแบบการตัดเส้นก่อนประกอบกันดีกว่า
เออ ตัดเส้นก่อนประกอบก็คือแบบนี้นี่
นี่คือเราตัดเส้นก่อน
อ่าเราคือใช้ PanelLine เนี่ย ตัดเส้นแบบนี้
อ่า
แล้วค่อยไปประกอบ
อ่า
ก็คือตัดเส้นเสร็จปุ๊บเนี่ย รอให้มันแห้ง แล้วก็ใช้น้ำยาเช็ดทั่วไปปกติเนี่ยแหละ ก็แล้วก็ตัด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 แล้วก็เอาไปประกอบนะฮะ ตอนนี้อย่างของเฮียเนี่ย เฮียจะถนัดแบบไหน เฮียจะถนัดแบบประกอบเลย แบบตัวนี้นะครับผม แล้วค่อยตัดเส้น
อืม
นะฮะ อย่างบางเงี้ยเนี่ย บางทีเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เราตัดเส้นปุ๊บ เพิ่มขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ในบางจุดนะ ถามว่าแบบไหนมันจะดีเหมือนกัน
การตัดเส้นก่อนประกอบข้อดีของมันคือเรา มันเป็นแผงมามันทำให้การตัดเส้นง่ายขึ้น
ถูก
อ่า
คือมันเป็นแผงมาอย่างเงี้ย มันทำให้ตัดเส้นง่ายขึ้น เพราะอะไร เพราะมันมีแต่แผง เราก็เอาตัด
มันเป็นชิ้นๆมาอ่า
เป็นชิ้นๆมาเลยแล้วก็ไปชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป มันอาจจะครบถ้วน
อ่ามันอาจจะครบถ้วนทุกแผง
ทุกแผง แม้กระทั่งในโครงใน
อ่า
นะ ก็คือว่าเราอ่ะมีจะจะจะหมายหมายความว่ามันมันมีการตัดเส้นอ่ะครบครบดีกว่า
เอา เอาง่ายๆว่าถ้าคนชอบงานเนียนมากๆงานเนียนมากๆก็ตัดเส้นก่อนก็ได้นี่คือข้อดีของการตัดเส้นก่อนประกอบ
อืม ถูก
อ่าแต่ข้อเสียของมันก็คือ
ในความคิดเฮียนะเฮียเคยเคยเคย
อ่า
ประกอบไป แล้วก็
ตัดเส้นก่อนประกอบตอนนั้นตัดเส้นก่อนประกอบอ่า
ตัดเส้นก่อนประกอบ นะฮะแต่คือว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ทีแรกเลยจะจะประกอบก่อนแล้วค่อยตัดเส้น
อืม
แหละแต่คือไปลอง
อืม
ตัดเส้นแล้วก็ประกอบเพราะในบางครั้งเนี่ยเฮีย ตัดเส้นคือใช้น้ำยาพอๆกันเหมือนกันเหมือนกับตอนที่ประกอบแล้วค่อยตัดนะฮะในบางครั้งเนี่ยโมเนี่ยมันมีแต่ละตัวเนี่ยมันมีความบางความหนาไม่เท่ากัน
อืม มันเป็นพลาสติกมา
เออมันเป็นพลาสติกมาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจุ่มไปแล้ว ไล่ไหลไปแล้วเนี่ยเพราะไอ้ตัว PanelLine เนี่ยมันมีส่วนผสมของทินเนอร์
มันกัดพลาสติก
มันกัดพลาสติกได้นะ
อ่า
เราบอกเลยแล้วไอ้ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ย มัน มี
สองตัวนี้สองตัวนี้
มันมีความสามารถในการทำละลายตัวนี้ซึ่งตัวนี้มีทินเนอร์อยู่แล้ว
อ่า
กัดพลาสติกได้อันนี้มันก็ต้องกัดพลาสติกได้เหมือนกันสิวะ
อ่า
ถูกป่ะเพราะมันละลายตัวนี้ได้ทำความสะอาดได้ เรา ตัดเส้นไปแล้วและเราก็ใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ เนี่ยในการเช็ดอีกทีหมายความว่าเราเบิ้ลมันไปแล้วสองรอบ
อ่า
ถูกป่ะ แต่คือว่าทำไม
เหตุเหตุการณ์นี้คือเคยเจอเคยเจอกับตัว
เหตุเหตุการณ์นี้เออก็คือว่าเราตัดเส้นแล้วก็เช็ดไปแล้ว
อ่า
แต่คือว่าเวลาเราไปประกอบเนี่ยอย่าลืมนะบางทีเนี่ยการพาของบันไดเนี่ยคือโมของมันเนี่ยมันมีความ เป๊ะอยู่แล้วมันมีความแน่นอยู่แล้วบางทีเราบีบเข้าไปหรือว่าประกอบหรือว่าในแต่ละจุดเนี่ย มันอาจจะทำให้หักได้ ในจุดที่มันแบบคือมันเปราะอะ อะไรประมาณนี้เฮียคิดว่าประมาณนี้เพราะว่ามันหักคามือเลย
คือตัว PanelLine เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นทินเนอร์ทินเนอร์เนี่ยมีส่วนผสมของการกัดพลาสติกและโมของตัว GUNPLA เนี่ยมันก็จะมีความความบางความหนาไม่เท่ากัน
ถูกถูก
ในส่วนที่มันบางเราอาจจะไปลงน้ำหนักมันเยอะ
อะไรประมาณนั้น
มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้
แต่อันเนี้ยมันมันเป็นวิธีการของแต่ละคนบางคนก็จะเฮ้ยผม เดินลายแค่แบบบางๆนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหตุการณ์มันมันอาจจะเกิดได้กับทุกคนก็ได้
อ่า
แต่คือบางคนอาจจะไม่เกิดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเคยพูดเรื่องนี้แล้วแต่คือว่าพูดไม่ได้ลึกถึงขนาดนี้
อืม
ต้องเอามาพูดอีกทีเพราะว่ามีคนถามในคอมเมนต์มาเยอะแล้วก็มีคนที่มือใหม่สำหรับGUNPLAเนี่ยมีมีขึ้นทุกวัน
อืม อืม
นะฮะเฮียก็เลยมีความรู้สึกว่าหนึ่งเนี่ยไหนๆเราประกอบไปแล้วเนี่ยเราก็คือว่า เราก็เลยประกอบก่อน
อืม
แล้วก็ตัดเส้น
อ่า
ข้อเสียของการที่ประกอบก่อนแล้วค่อยตัดเส้นเนี่ยมีแค่อย่างเดียว
คือ
มันอาจจะไม่ทั่วถึง
มันอาจจะไม่ทั่วถึง
มันอาจจะไม่อยู่ในโครงใน
อ่านี่ให้ดูก่อนอันนี้คืออันตัวนี้คือประกอบแล้วค่อยตัดเส้น
อ่า ใช่ประกอบแล้วค่อยตัดเส้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่เวลาเราเช็ดออกด้วย
อืม
ถ้าเกิดเช็ดมากมันก็หลุดมากเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะประกอบก่อนแล้วค่อยตัดเส้นหรือตัดเส้นแล้วค่อยประกอบมันอยู่ที่ว่าเช็ดถ้าคุณเช็ดเยอะมันก็จางออกเหมือนกัน นะฮะก็คือว่าเอาง่ายๆเลยในมุมของผมมันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะ
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบในมุมของผมเนี่ย ถ้าเกิดตัดเส้นก่อน
อืม
แล้วค่อยประกอบโอกาสมันแตกเนี่ยมีแน่ๆ
ก็ต้องบอกว่าถ้าตัดเส้นก่อนก็ลงน้ำหนักมือเบาๆ
อะไรประมาณนั้น
เพราะว่ามันอาจจะเกิดการเสียหายได้ระหว่างประกอบ
แต่ใน แต่แต่ในมุมผมของผมอีกแบบหนึ่งคือว่าถ้าเกิดตัดเส้นก่อนเนี่ยแล้วไปประกอบเนี่ยมันเหมือนทำงานสองรอบว่ะ
อ่า เออมันเหมือนทำงานสองรอบใช่
ถูกปะ เออเออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่คือจริงๆแล้วเขาบอกเฮ้ยถ้าคุณประกอบคุณก็ต้องมาตัดมันก็ต้องตัดมันก็เหมือนทำงานสองรอบเหมือนกันแต่คือไม่ใช่คุณอาจจะไม่ได้ประกอบเลยตอนนั้นไงคุณต้องรอแล้วคุณก็ต้องมาเช็ดแล้วคุณก็ต้องมาประกอบพอประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยในบางส่วนตรงไหนที่มันไม่นี่คุณก็ต้องมาตัดเส้นเพิ่มอีกทีนึง
อืม อืม
ถูกป่ะพอมาตัดเส้นเพิ่มอีกทีคุณก็ต้องเช็ดอีกทีนึงอ้าวแล้วแต่ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนเออต้องบอกงี้อ่า
เอออะไรประมาณนี้แต่ในมุมของผมผมจะประกอบแล้วค่อยตัดเส้นเลยแต่สุดท้ายแล้วเราต้องอะไรถ้าเกิดประกอบไปแล้วแล้วมาตัดเส้นแล้วก็ต้องเช็ดให้ดีก่อนนะก่อนที่จะติด
อืม
decal ไม่ว่าเป็น decal น้ำหรือ decal พลาสติกที่มันให้มานะฮะหรือถ้าเกิดคุณตัดเส้นและไปประกอบสุดท้ายคุณก็ต้องทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยมาติด decal เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันมันมันเลอะ
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคร่าวๆมาแชร์ประสบการณ์ซึ่งเฮียต้องย้ำเลยว่าไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดคุณจะทำแบบไหนก่อนก็ได้แต่จากประสบการณ์ก็คือว่าเฮียเคยตัดเส้นไปก่อนแล้วพอเวลาประกอบเนี่ยมันเปราะ
หรือใครจะมีวิธีการประกอบหรือตัดเส้นแนวใหม่ๆก็เอามาพูดคุยพูดคุยกัน
แนะนำได้เออมาแชร์ได้เฮียก็แชร์วิธีการประสบการณ์แบบนี้ต้องบอกก่อนว่าที่มาพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าถูกก็คือว่ามันทำมาแบบนี้คือเขาก็ทำกันมาแบบนี้จะประกอบก่อนอะไรเงี้ย
อ่า เหมือน เหมือนการที่เราเล่าประสบการณ์ที่เราเคยเจอให้ฟัง
เออมาแชร์กันมาแชร์กันอะไรประมาณนี้
อ่า ใครมีเหตุการณ์ใครเจอเหตุการณ์อะไรหรืออยากรู้อะไรหรือมาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ด้านล่างได้
ใช่ ไม่แค่เฉพาะในเรื่องของการตัดเส้น
อ่า
ในเรื่องของการประกอบการพาไม่ว่าเป็นโมเดลแบบไหนก็แล้วแต่อยากให้เฮียแนะนำตัวไหนหรือหาข้อมูลแล้วมามาลองให้ทุกคนดูเนี่ยบอกได้เลยเดี๋ยวเฮียจะลองให้ก่อน
อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมน้ำยาพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นของทามิยาหรือของมิสเตอร์ Hobby ที่มันจะเป็นฝาสีเขียวสีเหลืองไม่ว่ามาร์คซอฟเตอร์มาร์คเซเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเฮียจะไปที่สยามทามิยามันจะมีไอ้ขวดแบบนี้เยอะมากหลายสีมากหลายแบบมากเฮียจะไปขอความรู้จากเขาว่าตัวเนี้ยมันใช้ทำอะไรตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรดีไหม
อืมอืม
เออเพราะบางทีเนี่ยเราไปร้านกันพานะบอกได้เลยว่า เราไปถามร้านค้าบางทีคนขายเขาไม่รู้หรอกเขามีหน้าที่ขายอย่างเดียว
อืม
แต่คือว่าสยาม tamiya เนี่ยเขาเป็นผู้นำเข้าโดยตรง เราจะ ไปถามเขาเพราะมีพนักงานให้ความรู้เรา
มันมีข้อมูลมันมีข้อ
มันมีข้อมูล ซึ่งจริงมันมีชีตเลย ถ้าเกิดเข้าไปที่สยาม tamiya มันจะมีเล่มๆบอกเลยว่าเอาไว้ทำอะไร แต่เฮียก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะ อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสำหรับการมาแชร์ประสบการณ์ว่าตัดเส้นก่อนประกอบ GUNPLA หรือประกอบ GUNPLA แล้วค่อยตัดเส้น แต่เฮียก็อย่างที่บอกเฮียชอบประกอบแล้วค่อยตัดเส้นนะจ๊ะ มีอะไรไหม
เพราะขี้เกียจ <laughs> โอเค
เพราะขี้เกียจ นะไม่มีอะไรนะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วย มีเทคนิคอะไรมาแชร์กันได้เลยครับผม วันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม นี่หล่อไหมตัวนี้ เดี๋ยวจะประกอบตัวนี้ต่อเนี่ย โคตรหล่อเลย